สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจิราภรณ์ พวงมาลัย จะได้นำนักเรียนมาเรียนรู้กันในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เป็นพืชเป็นสัตว์ และอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ใช่พืชและก็ไม่ใช่สัตว์นะคะ ค่ะการจำแนกสิ่งมีชีวิต นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ เรามาเรียนรู้ว่า มาตรฐานในการเรียนรู้เรื่องนี้ คือว 1.3 ข้อ 1 นะคะ ก็คือการจำแนกสิ่งมีชีวิตโดยใช้ความเหมือน ความแตกต่าง ของลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่แบ่งออกเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะสำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรื่องนี้ก็คือ นักเรียนสามารถบอกลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ได้ อันที่สองสังเกตลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์ และ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่3นะคะ นักเรียนมีความรับผิดชอบใน เรื่องเกี่ยวกับความขยันอดทนภาคเพียรและก็ความซื่อสัตย์ด้วยนะคะ สำหรับ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนได้ลองสำรวจความรู้ก่อนเรียนก่อน ครูจะมี ภาพสิ่งมีชีวิต หมี ผึ้ง เห็ด นก แบคทีเรียนะคะเยอะแยะเลยนักเรียนสามารถอ่านแล้วก็ดูภาพได้ตามนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ ลองจัดกลุ่มดูว่าภาพใดจะเป็นกลุ่มพืช ภาพใดเป็นกลุ่มสัตว์ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่ใช่พืชและก็ไม่ใช่สัตว์นะคะ ครูให้เวลานักเรียนลองทำดูสัก2 นาที โดยที่ให้นักเรียนเขียนชื่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็แบ่งกลุ่มออกเป็น3กลุ่มนะคะ ลองทำดูนะคะนักเรียน แล้วเดี๋ยวพอเราเรียนจบ เราก็จะมา ทดสอบเฉลยกันว่า 16 ข้อนั้น นักเรียนจะถูกกี่ข้อนะคะ ต่อไป นี่ก็คือเป็นภาพสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่นก แมลงหนอนนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้จัดกลุ่มนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตกันเราก็มาดูความหมาย ของสิ่งมีชีวิตนะคะสิ่งมีชีวิต ในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งที่มีตัวตนสามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหารต้องการที่อยู่และสามารถสืบพันธุ์โดยใช้พลังงานในการดำรงชีวิตของตัวเองนะคะ สิ่งมีชีวิตเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะนักเรียนว่า เป็นสิ่งมีชีวิตอันดับแรกก็คือสิ่งมีชีวิตนั้นต้องมีการเจริญเติบโต อันที่สองคือเคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่ได้ ด้วยพลังงานในร่างกายของตนเองนะคะเช่นเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งหรือ ใบไม้พัดปลิวร่วงลงมาจากต้นนะคะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า เคลื่อนไหว นะคะ อันต่อไปสิ่งมีชีวิตสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้เช่นถ้าอากาศร้อนก็หลบไปอยู่ในที่ร่มนะคะหรือถ้าฝนตกก็หลบไปในที่ร่ม บังแดดบังฝนนะคะเขาเรียกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาว อากาศเย็นนะคะก็สามารถปรับตัวให้ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ส่วนต่อไปนะคะการประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตต้องประกอบไปด้วยเซลล์หลายๆเซลล์ประกอบเป็นรูปร่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชหรือเป็นสัตว์นะคะ สามารถกินอาหาร หรือแร่ธาตุต่างๆได้ด้วยเพื่อให้ ร่างกายเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ ต่อไปสิ่งมีชีวิตสามารถหายใจได้ด้วย นะคะขับถ่ายของเสียได้ แล้วก็อันสุดท้ายคือสืบพันธุ์ได้ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ เรารู้กันอยู่แล้วว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้มีมากมายหลากหลายชนิดเลยทีนี้เรามาดูว่า ลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะ เราก็จะมาจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตออกเป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกคือกลุ่มพืชกลุ่มที่2คือกลุ่มสัตว์และกลุ่มที่3คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ มาดูกลุ่มแรกก่อน กลุ่มพืชนะคะนักเรียนก็รู้จักอยู่แล้วต้นไม้ต่างๆนั่นแหละค่ะ มันสามารถสร้างอาหารเองได้โดยใช้ใบทำหน้าที่ในการสร้างอาหารใช่ไหมคะนักเรียนเรียนไปแล้วในหน่วยที่1นะคะ ใบสร้างอาหารโดยใช้แสงแดดใช้ปัจจัยหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำแสงแดดอากาศแล้วก็คลอโรฟิลล์ซึ่งมีอยู่ใน สีเขียวของใบต่างๆนะคะแต่ พืช ไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้นะคะ นี่ก็เป็นกลุ่มพืชอีกเหมือนกันนะคะ สิ่งที่พืชสร้างได้จะได้แก่แป้งและน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มพืชอยู่นะคะต่อไปกลุ่มสัตว์ กลุ่มสัตว์นี้สัตว์ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิต ที่แตกต่างจากพืชคือไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะนักเรียน จะกินอาหารจากสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะแล้วก็เคลื่อนไหว ร่างกายได้ เคลื่อนที่ ได้ด้วยตนเองนะคะจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนี่คือกลุ่มสัตว์ สิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มสัตว์ทั้งหมดเลยรูปร่างจะหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีสี่ขาสองขา นะคะ อันนี้ก็ยังเป็นกลุ่มสัตว์อยู่บางชนิดก็ไม่มีขานะคะก็ยังเป็นกลุ่มสัตว์เดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องต่อๆไปว่ากลุ่มสัตว์เราก็สามารถแบ่งได้อีกนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ต่อไปอันนี้ปะการังนะคะปะการังนี้จะอยู่ใต้ทะเล นะคะ จะเป็นกลุ่มสัตว์นะคะนักเรียน จะมีรูปร่างเป็นแข็งๆนะคะ อาศัยอยู่ใต้ทะเลแล้วก็ ประกอบกันด้วยมากมายเลยรูปร่างจะเป็นรูปทรงกระบอกมีหนวดแล้วก็มีเข็มพิษด้วยนะคะเป็นกลุ่มสัตว์ ต่อไปกลุ่มที่3ที่เราจำแนกออกมา คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะจะมีหลากหลายชนิดนะคะนักเรียน กลุ่มนี้ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยตนเองก็ไม่ได้นะคะได้แก่พวกเห็ด นะคะรา ที่ขึ้นตามของเน่าบูดเสียนะคะจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆบาง เรามองไม่เห็นนะคะกับแบคทีเรียด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเห็ดและรามจะมีลักษณะ การเจริญเติบโต มีการหายใจ มีการเคลื่อนไหวสืบพันธุ์ได้ แต่เคลื่อนที่ ไม่ได้นะคะ โดยได้รับอาหารจากการย่อยสลายของสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะต่อไปแบคทีเรีย ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการเคลื่อนไหวและก็สืบพันธุ์โดยการเพิ่มจำนวนได้ แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ อาหารก็จะได้จากการย่อยสลายของสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะเพื่อการดำรงชีวิตของตนเองนะคะ ต่อไปนักเรียนลองมาดูซิ ว่าคุณครูมีรูปภาพ 1 2 3 อย่างเนี่ยนะคะ แบ่งออกมาเป็นได้กี่กลุ่มคะนักเรียน3กลุ่มใช่ไหมคะกลุ่มแรกคือกลุ่มพืชกลุ่มที่2คือกลุ่มสัตว์นะคะกลุ่มที่3คือกลุ่มที่ อะไรคะไม่ใช่พืชและสัตว์ใช่ไหมคะถูกต้องนะคะต่อไป มาถึงอันสุดใกล้ๆสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนก็คือเรามาตรวจสอบดูที่คุณครูให้นักเรียนลองทำไปตั้งแต่แรกนะคะ ตอบได้ไหมกบเป็นกลุ่มสัตว์นะคะกล้วยไม้เป็นกลุ่มพืชปลาเป็นกลุ่มสัตว์ หมีเป็นกลุ่มสัตว์ต่อไป เฟิร์นต้นเฟิร์นเป็นกลุ่มพืชพุทธรักษากลุ่มอะไรคะกลุ่มพืชรา กลุ่มที่3คือไม่ใช่พืชและก็ไม่ใช่สัตว์นะคะปะการังเป็นกลุ่มสัตว์ ต่อไปผึ้งเป็นกลุ่มสัตว์เห็ด กลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะนกล่ะคะนกเป็นกลุ่มสัตว์แบคทีเรียล่ะคะไม่ใช่พืชและสัตว์นักเรียน 15-16 ภาพนี้ นักเรียนตอบได้กี่ข้อ ถูกกี่ข้อคะ10 11 12 13ดีมากค่ะนะคะเก่งมากค่ะนักเรียนมาดู สรุปกันสิคะว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ มีหลากหลายชนิดเลยแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มคะนักเรียน3กลุ่มใช่ไหมคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิต สร้างอาหารเองได้เป็นไงคะเคลื่อนที่ด้วยตนเองไม่ได้ใช่ไหมคะ ต่อไป กลุ่มที่2กลุ่มสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะต้องกินอาหารจากสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ แต่เคลื่อนที่ด้วยตนเองเป็นไงคะเคลื่อนที่ได้ ต่อไป กลุ่มที่3สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ กลุ่มนี้สร้างอาหารเองก็ไม่ได้เคลื่อนที่เองก็ไม่ได้นะคะ ใกล้สุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน คุณครูมีงานมาฝากนักเรียนนะคะให้ไปทำใส่สมุดนะคะว่า สิ่งมีชีวิต ทั้งหลายแบ่งออกเป็น3กลุ่มนั้นแต่ละกลุ่มนั้นเป็นการยังไงคะอันแรกคือสร้างอาหารเองได้ไหมถ้าได้นักเรียนก็วงตรงนี้นะคะถ้าไม่ได้ก็วงตรงนี้โดยดูจากรูปภาพด้านหน้านะคะ มี1รูป2 3 4 5 6 7 8 8รูปก็8ข้อนะคะนักเรียนลองทำดูอันที่2สิ่งมีชีวิตนี้กิน สิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารใช่ไหมกินหรือไม่กินนะคะหรืออันที่3ที่ให้นักเรียนเลือกเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือเคลื่อนที่ด้วยตนเองได้หรือไม่ได้นะคะส่วนช่องต่อไปอันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนชื่อกลุ่มที่เราแบ่งเป็น3กลุ่มอันแรกก็คือ ถ้าภาพไหนเป็นกลุ่มพืชนักเรียนก็เขียนคำว่าพืชในช่องนี้ ถ้ากลุ่มไหนเป็นสัตว์นักเรียนก็เขียนคำว่าสัตว์แต่ถ้าภาพไหน ไม่ใช่พืชและสัตว์นักเรียนก็เขียน ตรงนี้ว่ากลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ เป็นยังไงคะนักเรียน นะคะ พอจะจำแนกสิ่งมีชีวิต ที่มีหลากหลายบนโลกนี้ได้ไหมคะน่าจะได้เนาะง่ายนิดเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองไปทำมาเป็นการบ้านแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ในกลุ่มป .4 ของเรานะคะ สำหรับวันนี้ เรื่องการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะคุณครูก็ขอจบ การเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ